รดอะไรก็งามรดอะไรก็ติดดอก การลดรากลดรากได้กับเรามาดูประโยชน์จากเครื่องดื่มชูกำลังมีประโยชน์ต่อต้นพืชอย่างไรตามมาดูกันเลยครับก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรามารู้ประโยชน์ของเครื่องดื่มชูกำลังที่ทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงและเติบโตเร็วนะครับงามเร็วเร่งรากเร่งผลด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามิน B และวิตามินต่างๆที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับในวันนี้ผมจึงมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้เครื่องดื่มชูกำลังในการบำรุงต้นพืชของเรานะครับโดยเราจะใช้น้ำจำนวน20 ลิตรแล้วก็นะครับเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน1ขวด จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลัง เทลงไปรวมกับน้ำเลยครับ และหลังจากนั้นเราจะมาใช้ตัวนี้นะครับก็คือปูนขาวในปูนขาวนี้นะครับมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อราต่างๆนะครับ ที่ในดินและบนต้นพืชของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมนะครับกำจัดได้แน่นอนแล้วยังบำรุงดินได้อีกต่างหากไล่มดไล่แมลงต่างๆได้แน่นอนครับเราจะใช้ปูนขาวจำนวน2ช้อนโต๊ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำบำรุงต้นพืชบำรุงดินเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะครับแล้วก็ยังกำจัดเชื้อราต่างๆที่อยู่ในต้นพืชของเราและในดินและยังบำรุงดินด้วยอีกต่างหากนะครับไล่มดไล่แมลงไล่หนอนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ในการนำไปใช้ลดราดเราจะไม่ผสมสิ่งใดลงไปอีกแล้วนะครับเราจะใช้น้ำนี้ในการลดราดเพื่อบำรุงต้นไม้บำรุงดินและกำจัดเชื้อรา ในการลดราดเราจะทำการลดราดอาทิตย์ละ2ครั้งตามไปดูกันเลยครับ ลดอะไรก็งามลดอะไรก็ติดดอกออกผลเลยนะครับ ช่วยเร่งรากเร่งดอกเร่งผลกำจัดเชื้อราบำรุงดินได้ดีเลยครับ ทำให้ต้นไม้ติดดอกเร็วขึ้นและทำให้รากของต้นพืชแข็งแรง กำจัดเชื้อราและบำรุงต้นพืชด้วยนะครับ และคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ การลดรากลดรากได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม